ภายในงาน SX 2023 นะคะ มี partner จากหลากหลายหน่วยงานเนี่ยมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ และหนึ่งใน partner คนสำคัญนั่นก็คือ SCG นะคะ ภายในงานนี้ SCG ก็ได้มีการจัดงานที่ชื่อว่า ESG Symposium ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดเป็นปีที่ 11 แล้ว ปีนี้หัวข้อร่วมเร่งเปลี่ยนสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ และไฮไลท์คือการแสดงวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ในหัวข้อ ESG เพื่อผลักดันประเทศไปสู่ความยั่งยืน ไปดูบรรยากาศและไฮไลท์บางช่วงของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมรู้สึกประทับใจมากที่ได้เห็นคนไทยทุกภาคส่วน ร่วมกันหาแนวทางทำให้ประเทศไทยเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ เราควรสนับสนุนการเข้าถึงความรู้เทคโนโลยี และการเข้าถึงแหล่งเงินทุน แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ให้สามารถปรับตัวอยู่รอดได้ ผมขอฝากให้ธุรกิจขนาดใหญ่เป็นพี่เลี้ยงผู้ประกอบการขนาดเล็กและชุมชน ผนึกกำลังกับภาคส่วนต่างๆ โดยข้อเสนอต่างๆ ดังกล่าว ผมจะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานต่อไป
นอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วในงานนี้คุณรุ่งโรจน์รังสิโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG ได้แสดงวิสัยทัศน์ในหัวข้อร่วมเร่งเปลี่ยนไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ซึ่ง SCG เข้ามามีบทบาทสนับสนุนให้สังคมไทยเปลี่ยนสู่สังคมสีเขียวเช่นกัน
And I'm sure with all of our hands together, we will make sure that Thailand is becoming the low carbon society. And this is a reality.
ด้านคุณธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG ได้เสนอข้อคิดเห็นต่อนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
ที่พวกเราอยากเห็นคืออยากให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่อเนื่อง พร้อมกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกฟังดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าพวกเราได้มองดูประเทศต่างๆ รอบโลก และพบว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้สามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของ GDP ในขณะที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก